Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't
มาสวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาดีคนดู และจังหวะนี้ยังไงคนดู180นะฮะบึมบัมซัมเบ้กันไปอีก โบบานไปนะฮะท่านผู้ชม บึมบัมซัมเบ้กันไปนะครับผม combo โคตรดีอ่ะคนดู บอกเลยตรงนี้ combo โคตรดี โอ้โหแล้วดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมโชคลาภแห่งคันเนตนั่นเองหรือ Fortune ไม่ใช่ดิคันเนต Fortune นะฮะท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็มี ทุนอยู่ที่200นะครับผมดูมาลองดูนะฮะ จะเป็นยังไงนะฮะไปรับชมกันนะครับผมจังหวะนี้เปิดแรก scatter มาเลยนะครับผมท่านผู้ชมยังไง นะฮะก็ดู มาเลยหรอคนดูเฮ้ยเอาดีเฮ้ย เอาดี มาเถอะ8ฟรีนะครับผมดูโอ้โหหมุนแรกเท่านั้นนะครับผม ไม่รู้ว่ามาเร็วขนาดนี้ จะยังไงนะ เปิดมาครับ scatter ด้านบน2ตัว เชียเปิดแรก ได้4 บาท แล้วยังไงเนี่ยฮะท่านผู้ชม บึมบัมซัมเบ้ บึมบัมซัมเบ้กันดู สวย มาสวยๆนะครับผมมาดู สวยๆกันไปนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาสวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาดีคนดู และจังหวะนี้ยังไงคนดู180นะฮะบึ้มบัมซัมเบ้กันไปอีก โบบานไปนะฮะท่านผู้ชม บึ้มบัมซัมเบ้กันไปนะครับผมคอมโบโคตรดีอ่ะคนดู บอกเลยตรงนี้คอมโบโคตรดี โอ้โหแล้วดู วายมาอย่างงี้600นะครับผมมันดูสวยจัดเลยนะฮะผ่านไป3นาทีเท่านั้นนะครับผม กำไรแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มอย่างเงี้ยดู ไหลโคตรโหดกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วตัวแพง ยังไงออกหรือเปล่าโอ้โห ดูแล้วจำ แล้วนำไปใช้นะฮะคนดู <laughs> มาแบบสวยๆกันเลยนะครับผมดู มันไหลโคตรดีนะท่านผู้ชมนะครับผม โบ๊ะไปอีกที โบ๊ะไปอีกที โบ๊ะไปอีกทีคนดู โบ๊ะบ้าไปอีกทีคนดู โบ๊ะบ้ากันไปอีกทีคนดูเฮ้ย ไหลสวยนี่ครับผมมาอีกแล้ว500เอาว่ะ แล้วยังไงดอกนี้480ครับ โคตรเฟี้ยว ชิวๆไปดีคนดูนะฮะ ก็นะครับผมใครที่อยากให้ผมเล่นเกมค่ายอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวผมไป ลองให้นะครับผมมาดูนะฮะว่าแตกหรือเปล่านะครับผมดูนะฮะ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปจัดให้นะครับผมมาเบ็ด30สักหนึ่งไม้ไป จังหวะนี้ยังไงนะครับผมอย่าบอกว่า free game เข้านะ บอก free game เข้านะ เอาดีๆมาว่ะ8ฟรี เปิดแรกกว่าเปิด ไม่ <laughs> ใช่ปอดดีกว่าดูเปิดมาก่อนเลย โอ้โห126นะฮะ ยังไงต่อ free game ไม่ค่อยไหลเลยอะ เงียบกรีบ เงียบกรีบ bet 30ด้วย free game กูเสียดาย ก็โอเคนะครับผม8ฟรีนะฮะก็ ถือว่า ได้กำไรนะฮะ 5,000 กว่าบาทนะครับผมมาดูก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมดูวันนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.